ดูข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้โจทย์กำหนดว่า ชายสองคนแต่ละคนออกแรง 10 นิวตัน เพื่อดึงวัตถุก้อนหนึ่งด้วยเชือกยาว 0.5 เมตร และคนทั้งสองอยู่ห่างกัน 0.8 เมตร ในขณะเดียวกันระหว่างวัตถุกับพื้นมีแรงเสียดทาน 10 นิวตัน จงหางานที่เกิดขึ้นถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปได้ไกล 20 เมตรนะครับ ข้อนี้ก็ก่อนอื่นเลยเราต้องวาดรูปดูก่อนนะครับ ก็คือมีวัตถุก้อนหนึ่งนะครับ วางอยู่บนพื้น แล้วก็มีชายสองคนเนี่ย ดึงวัตถุ ซึ่งถ้าพี่เขียนในมุมมองเนี่ยน้องจะเห็นได้ว่ามันมองยาก ดังนั้นเนี่ยพี่จะเขียนในมุมมองใหม่คือมองจากด้านบนนะครับ ก็คือจะมีวัตถุนะครับวางอยู่บนพื้น ซึ่งวัตถุ ซึ่งจะมีวัตถุนะครับวางอยู่บนพื้นแล้วก็มีชายสองคน ถ้าพี่มองลงไปเนี่ยก็จะเห็นหัวใช่ป่ะครับ ดึงออกแรงดึง ด้วยเชือกครับ ซึ่งเชือกแต่ละเส้นเนี่ยยาว 0.5 เมตร และก็จากที่โจทย์กำหนดเนี่ยครับว่า ชายทั้งสองคนเนี่ยอยู่ห่างกัน 0.8 เมตร แสดงว่า ระยะเนี่ยจะต้องเป็น 0.8 ถ้าระยะนี้ทั้งหมดเป็น 0.8 ครึ่งหนึ่งก็จะเป็น 0.4 ใช่ไหมครับ โอเค ก็มาทำกันเลยครับ ถ้าเชือกอยู่ตรงนี้ครับ แรงตึงเชือกเนี่ยก็ต้องเป็นแรงที่เชือกดึงวัตถุใช่ป่ะ แรงตึงเชือกจึงเป็นทิศนี้ ซึ่งแรงดึงเชือกตัวเนี้ยเขาบอกว่าออกแรงดึง 10 นิวตัน ก็คือออกแรงตึงเชือก 10 นิวตัน T ตัวนี้ก็จะเป็น 10 นิวตันนะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือเขาต้องการงานที่เกิดขึ้น ถ้าวัตถุตัวเนี้ยเคลื่อนที่ไปได้ไกล 20 เมตร จะเห็นได้ว่าไอแรง 10 นิวตันตัวเนี้ย มันกระทำทิศเนี่ย ไม่ได้ทิศแนวตรงใช่ไหมครับ คือแน่นอนว่า10 นิวตันเนี่ยมันเป็นไงครับ มันทำมุมต่อวัตถุใช่ป่ะ ซึ่งมันสมมาตร การที่มันสมมาตรเนี่ยแสดงว่าแรงในแกน y เนี่ย จะเห็นได้ว่าถ้าน้องแตก10 นิวตันเนี่ยไปในแกน y เนี่ย แรงในแกน y จะตัดกันทั้งหมด ดังนั้นจะเหลือแต่แรงในแกน x ใช่ป่ะน้อง และมันจะต้องมีแรงเสียดทาน ก็คือ friction เนี่ยกระทำอยู่ข้างใต้พื้นด้วย โจทย์ต้องการงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย งานที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องเป็นงานของแรงเสียดทาน รวมกับงานของชายทั้งสองคน ใช่ป่ะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาหางานของแรงเสียดทานก่อน จากรูปเนี่ย จะเห็นได้ว่าแรงในแกน y เนี่ยครับมันตัดกันหมดเหลือแต่แรงในแกน x ดังนั้นเนี่ยวัตถุเนี่ยจะเคลื่อนที่แต่ในแกน x เท่านั้นใช่ป่ะครับ จาก W เท่ากับ Fs ครับ มันก็เคลื่อนที่ไปในแกน x ตามที่โจทย์กำหนดก็คือเคลื่อนที่ไป 20 เมตรใช่ป่ะ พี่ก็กำหนดให้ระยะนี้เป็น 20 เมตรแล้วกันก็คือเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ 20 เมตร โอเคนะF เนี่ยครับก็เป็นเท่าไหร่ครับแรงเสียดทานเป็น 10 นิวตันก็แทนค่าไป S เนี่ยเป็น 20 เมตร ส่วน cos theta theta ก็คือมุมที่กระทำระหว่างกันใช่ป่ะครับจะเห็นได้ว่า F เนี่ยเวกเตอร์ไปทางด้านนี้ส่วน S เนี่ยคือการกระจัดเนี่ยเวกเตอร์ไปอีกไปด้านตรงข้ามใช่ป่ะด้านมันตรงกันข้ามกันนะแสดงว่าเซตาเป็น 180สำหรับ ถ้าเทียบกับแรงเสียดทานนะเซตาก็เป็น 180 แสดงว่า cos เซตาเป็น cos 180 ครับ cos 180 เป็น -1 อ่ะก็แทนค่าไป 10 คูณ 20 เป็น 200 cos 180 เป็น -1 ก็เป็น -200 จูล ได้แล้ว W เสียดทาน เราก็หางานของชาย2คนครับ W ชาย2คนเนี่ยเราลองหา W ของชายคนเดียวก่อนแล้วก็เอามาบวกกัน ก็ได้ W ของชายทั้งสองคนเพราะว่า จะเห็นได้ว่ามันสมมาตรกันคือชายทั้งสองคนเนี่ยยืนสมมาตรกันเมื่อเทียบกับกล่องใช่ป่ะถ้ามันสมมาตรกันเนี่ยหาคนเดียวแล้วก็มาคูณ2ก็ได้งานของคน2คนอยู่ดี W ชายก็เท่ากับ Fs cos theta F จะเป็นแรงดึงใช่ไหมครับก็เป็น100 S คือระยะการกระจัดใช่ป่ะก็คือ20เซตาคือมุมระหว่างกันใช่ป่ะครับจากข้อเนี่ยจะเห็นได้ว่าเซตาคือมุมนี้เพราะว่า S การกระจัดเนี่ยคือด้านนี้ใช่ป่ะแต่ออกแรง T เนี่ยคือด้านนี้ เซตาคือมุมระหว่างหางกับหางใช่ป่ะครับก็คือมุมนี้ ก็คือ cos เซตา แต่น้องจะเห็นได้ว่า cos เซตาตัวเนี้ยถ้าด้านนี้เป็น 0.4 ด้านนี้เป็น 0.5 มันเป็นสามเหลี่ยม3 4 5ถูกป่ะครับแสดงว่าด้านเนี่ยของสามเหลี่ยม รูปเนี่ยสามเหลี่ยมมุมฉากรูปเนี่ยต้องเป็น 0.3 cos เซตาจึงเป็น 0.3 ส่วนด้วย 0.5 ก็คือ3ส่วน5ครับ 5 4 20 4คูณ3ได้12 12คูณ100ได้ 1,200 จูล พี่แทนค่าผิดนะครับ คือไอทีตัวเนี้ยเป็น10นิวตันพี่แทนเป็น100พี่เลยได้คำตอบที่ผิด คือมันจะได้120จูลนะครับ คือ W ของชาย1คนเนี่ยเป็น120จูลพี่ให้ W ของชายคนนี้แล้วกันเมื่อกี้พี่หาคนนี้ คราวนี้เนี่ย พี่จะหาอีกคนใช่ป่ะครับพี่จะหาของคนนี้ใช่ไหม ก็ W เท่ากับ Fs cos theta F ก็เป็น10 S ก็เป็น20 cos theta ก็คือ cos ของมุมตรงนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะครับ ซึ่ง cos ของมุมตรงนี้มันก็เท่ากับ cos ของมุมตรงนี้ cos มุมตรงนี้เท่ากับ cos มุมตรงนี้ก็คือ 0.3 หารด้วย 0.5 หรือ3ส่วน5ก็จะกลายเป็น120จูล เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยงานของชายทั้งสองคนเนี่ยเราหางานของชายคนเดียวแล้วมาคูณ2ก็ได้ใช่ป่ะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะได้ W ชายทั้งสองคนคือ120คูณ2และ W แรงเสียดทานก็คือ200ลบ200จูล ก็ได้ลบ200ครับบวกด้วย240คำตอบที่ได้ออกมาจึงเป็น40จูลคืองานรวมนั่นเอง งานที่เกิดขึ้นครับจึงเป็น40จูลจะเห็นได้ว่างานเนี่ยมีเครื่องหมายและ สามารถบวกลบกันได้นะครับโอเค ข้อนี้ตอบ40จูลครับ ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยข้อนี้เนี่ยน้องก็ควรจะวาดรูปดูก่อนซึ่งรูปที่น้องจะวาดเนี่ยควรจะเป็นรูปที่มองจากด้านบนเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะครับ ก็หางานก่อนงานของแรงเสียดทานก่อน ซึ่งงานของแรงเสียดทานเนี่ย cos theta เนี่ยจะเป็น cos 180ซึ่ง cos 180เนี่ยจะเป็น1นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ200จูล ก็เคลียร์แล้วพอยนี้งานของแรงเสียดทานเคลียร์ก็มาดู งานของชายทั้งสองคนดู งานของชายทั้งสองคนก็ Fs cos theta ครับ cos theta เนี่ยเราก็ต้องแทนเซตาให้ถูกจากรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าเซตาเป็นมุมนี้ ซึ่งมุมนี้ก็เท่ากับมุมนี้ด้วยใช่ไหมน้อง ก็เลยทำงั้นก็เลยทำได้เลย ก็คือเซตาเป็น cos เซตาเป็น3ส่วน5แทนค่าลงไปครับก็ได้ W เป็น120จูลสำหรับชาย1คนนะครับ2คนก็เอามาคูณ2ก็ได้240จูล ก็เอามาบวกลบกันครับ W ก็จะเป็นลบ200บวก240จะได้40จูลเป็นคำตอบสุดท้ายครับข้อนี้ตอบ40จูล